นะครับก็กลับมาสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วกลับมารับชมกันต่อนะครับกับคลิปสุดท้ายนะครับ ของการผ่าเครื่อง Honda Click หนึ่งร้อยสิบ คาบูนะครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนในการแยกแข้งเพื่อจะเอาชุดเพลาข้อเหวี่ยงออกนะครับก็ให้ไปถอดขาตั้งคู่ออกนะครับแล้วก็จะมีสปริงมีสลักร้อยอยู่นะครับ ทีนี้ครูก็ให้ดูสภาพความเขอะของเครื่องประมาณนี้นะอ่า จากนั้นนะครับให้เราทำการนะครับถอดน็อตยึดโดยรอบแข้งออกให้หมด แล้วสังเกตว่า ทางด้านในปั๊มน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับตรงฝาครอบปั๊มเนี่ย มันจะมีน็อตอยู่สองตัวเห็นไหมครับ ตัวเนี้ย ใต้น็อตเนี่ยจะมีแผ่นเหล็กเขียนว่าเอาแล้วจะมีสปริงกับปลอกเหล็กอยู่ตัวเนี้ยจะเป็นตัวกดล็อกลูกปืนข้อเหวี่ยงข้างขวา เพราะนั้นท่านจะต้องดูให้ดีนะครับนะมีเอามีสปริงมีปลอกเหล็กส่วนตัวเนี้ยจะเป็นน็อตยึดแข้งธรรมดาทั่วๆไป เดี๋ยวพอเวลาเราถอดน็อตออกมาเสร็จเนี่ยเวลาเราแยกเราแยกน็อตเนี่ยนะครับก็คือทำเหมือนที่ครูแนะนำอ่ะ ก็ฝั่งข้างนอกก็หันหัวน็อตไปทางหนึ่งฝั่งด้านในก็กลับหัวน็อตไปทางหนึ่งสังเกตด้านในหัวมันจะสะอาดหน่อยใสๆ ส่วนในตัวแผ่นเหล็กสปริงกระปอกสลักตัวล็อกเก็บให้ดีนะครับอ่าเดี๋ยวจะให้โจเขาถอด คือเราคลายไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับอ่าทีนี้เราจะเอาน็อตออก อ่าเดี๋ยวเอาตัวปอกสปริงกับปอกขึ้นมาเลยครับ
ไปเอาที่แปะ น้ำในท้องพังไม่มีเลย
ดึงขึ้นมาเลยครับ
ตัวไหนตัวนี้เหรอฮะตัวนี้
ใช่ครับสปริงอะครับสปริงอะครับดึงขึ้นมาเลยครับ อ่าแล้วดึงปอกเหล็กขึ้นมาครับ อ่าเนี่ยนะครับมันจะเป็นสปริงแล้วเป็นปอกเหล็กนะครับอ่า โอเคนะจากนั้นก็คือถอดน็อตโดยรอบออกนะครับ นะครับทีนี้นะครับหลังจากที่เราถอดน็อตโดยรอบออกหมดเรียบร้อยนะครับ นะเดี๋ยวเราจะทำการแยกแคร้ง ก่อนจะแยกแคร้งครูให้ดูนะครับ รถถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับปล่อยให้น้ำมันเครื่องเนี่ยมันรั่วมานานเนี่ย บางทีน้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะรั่วไปตรงจุดที่มันเป็นพวกลูกยางบูทแท่นเครื่องลูกยางแท่นเครื่อง ลูกยางยึดสเตย์พักเท้าอะไรเนี่ยแล้วมันจะทำให้ลูกยางพวกนี้เปื่อยและนิ่มนะครับขาด ซึ่งคันเนี่ยชัดเจนนะครับลูกยางเนี่ยมันเปื่อยนิ่มจนมันขาดไปละ แล้วสภาพด้านล่างเนี่ยก็จะสกปรกเยิ้มเละเทะแบบนี้นะครับ โอเคนะ ส่วนล้อเนี่ยคือครูคลายน็อตยึดล้อไว้แล้วนะครับเดี๋ยวครูค่อยไปแกะแยกทีหลังคือต้องการจะทำให้ดูว่าเดี๋ยวเราแยกแข้งยังไงและข้างในมีอะไรบ้างนะครับอ่ะ จะให้โจทำการนำแข้งเครื่องยนต์ฝั่งขวาออก ดึงออกมาเลยครับ ถ้าท่านชมนะครับการแยกแข้งของรถคุณโด่ง Yamaha Spark หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ ท่านจะเห็นว่าคือครูเนี่ยต้องอธิบายว่าต้องใช้ตัวแยกแคร้ง แต่อันนี้เห็นไหมครับแค่โจเอามือดึงคือมันก็ออกนะครับ ชัดเจนนะปอกสลักตัวนี้ปอกสลักจะเป็นอลูมิเนียมนะครับไม่ได้เป็นปอกเหล็กนะมีสองจุดตามที่โจเขาชี้นะครับ เวลาเอาแข้งเนี่ยไปเก็บเก็บให้ดีนะครับต้องระวังผิวสัมผัสของแข้งทั้งสองข้างเนี่ยเป็นรอย เพราะว่าการประกบแข้งกลางของเครื่องตัวเนี้ยใช้ประเก็นเหลวหรือกาวนะครับไม่ได้ใช้ประเก็นกระดาษ ข้อดีคือมันขูดทำความสะอาดง่าย ข้อเสียมันก็รั่วหรือซึมได้ง่ายเช่นกันนะต่างแต่ละแบบต่างมีข้อดีข้อด้อย จากนั้นมาชมต่อนะครับที่ข้อเหวี่ยงข้างขวา ก็จะมีฝาดักน้ำมันข้างข้อครูเคยทำคลิปอธิบายไปแล้วนะครับว่าไอ้ฝาดักน้ำมันข้างข้อเนี่ย มันมีประโยชน์อย่างไรก็ลองไปค้นหาดูนะครับนะครูอธิบายไว้ชัดเจนนะครับ เราก็จะนำตัวเพลาข้อเหวี่ยงขึ้น อ่าลองดึงเพลาข้อเหวี่ยงขึ้นครับ อ่า
ไม่ออก
ไม่ออกนะฮะทีนี้ไม่ออกปุ๊บเดี๋ยวครูจะวานนักเรียนคนหนึ่งนะครับมาจับเครื่องให้ตั้งตรงนะครับแล้วเราก็จะเอาไม้เนี่ยไม้เนื้อแข็งเนี่ยเคาะที่ปลายเพลาข้อเหวี่ยงฝั่งซ้าย อ่านะครับ อ่าพี่ปุ้ยช่วยจับก็ได้เนี่ยประมาณอย่างเงี้ยอ่านะครับ เราเราไม่ได้เน้นเคาะแรงนะครับคือจะให้เคาะเบาๆดูว่ามันจะออกไหมอ่านะครับ ครูจะขยับหามุมไปอ่าพี่ปุ้ยก็รอไว้เอา
ขยับอยู่แป๊บนึง
ออกไหม มามามา
เสียงละ
ใช้ค้อนอันใหญ่เลยครับ
เก๊ก เสียงมา
เสียงมันตำมือ หนึ่งสองสาม ได้ปะ เห็นไหมอ่ะหนึ่งสองสาม
อ่า
ไปปะ
อ้าว
อ่ะหนึ่งสอง
ไม่ขยับอ่ะ
หนึ่ง สอง สาม ได้ละหนึ่งสองสาม ออกไหม
ไม่ออก
ฮะ
หยุดแค่นี้มันออกได้แค่นี้แล้วมันก็หยุด
สองสาม
อ่ะมาละเสียงออกมาละ ออกหรือไม้วะ
อ่านะครับ ตอนที่เราเคาะข้อเหวี่ยงนะครับ จากฝั่งซ้ายออกมาทางด้านขวาเนี่ยนะครับ คือเครื่องยนต์ตัวเนี้ยข้อเหวี่ยงข้างหนึ่งมันแน่น เวลาเราเคาะคือเราก็หาไม้เนื้อแข็งมาลองแล้วก็เคาะ ทีนี้ในระหว่างเคาะเนี่ยให้เราดูโซ่เนี่ยนะครับว่าโซ่เนี่ย กับฟันเฟืองเนี่ยมันไปขัดกับแข้งไหมนะเคาะไปก็คือดูไปด้วยนะครับอ่าทีนี้ครูก็จะจำลองสถานการณ์อ่ะพี่ปุ้ยทำท่าเคาะ อ่า มีไม้รองนะครับอ้าว เคาะเนี่ยเสร็จแล้วมันจะหลุดออกมาลักษณะอย่างนี้นะฮะโจดึงออกมาเลยครับนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าโซ่ราวลิ้นเนี่ยมันไปขัดอยู่นะครับมันจะเคาะแล้วข้อเหวี่ยงเนี่ยมันจะไม่ออก นะ ก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ อ่าชัดเจนนะครับดังนั้นจะได้เข้าใจว่ารถที่เป็นสายพานเนี่ยหรือระบบส่งกำลังงานแบบ ซี วี ที เนี่ย ตรงส่วนกลางหรือส่วนสุดท้ายเนี่ยเวลาเราผ่าเครื่องมันก็จะมีแค่อะไรครับเพลาข้อเหวี่ยง นะ ชุดคลัตช์ก็ไม่มีเยอะแยะมากมายเหมือนรถเกียร์ชุดเกียร์ก็ไม่มี ดังนั้นในปัจจุบันเนี่ยช่างหลายๆคนเนี่ยนะครับก็คือเขาเลยไม่ค่อยอยากจะซ่อมรถเกียร์กัน พอรถเกียร์เนี่ยชิ้นส่วนมันเยอะ นะแต่รถออโต้เนี่ยก็จะเห็นอย่างนี้เห็นไหมครับข้อเหวี่ยง ข้อเหวี่ยง แข้งซ้ายไม่มีอะไรแล้วถูกไหมแข้งขวา ก็ไม่มีอะไรละ ประมาณนี้นะเพราะนั้นครูก็หวังว่าคลิปการผ่าเครื่อง คลิกร้อยสิบคาบูที่ผู้ชมท่านหนึ่งให้ท่านบอกว่าให้ครูช่วยทำให้ดูเป็นแนวทางก่อนนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ต่อจากนี้ก็เป็นการทำไมครับเอาชิ้นส่วนไปล้างทำความสะอาด แล้วก็ทางเจ้าของก็จะต้อง ไปจัดซื้อจัดหาอะไรมาให้ครูเปลี่ยน นะ จำง่ายๆ ทำแล้วให้มันเจ็บแต่ให้งานมัน
จบ
จบนะถ้าประเภทอะไรนะเจ็บนิดๆเหมือนมดกัดแต่ไม่จบคือเลี้ยงไข้ไปเรื่อยๆอันนี้ก็ท่านผู้ชมก็ไปพิจารณาเอานะครับ นะ ก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ